เราอยู่กันที่ไหนจ้ารถเราจอดอยู่นู้นนะ เราอยู่ที่นี่จ้า อ้าว กลายเป็นป้ายบ้านนักเขียนไปแล้ว ตลาดใต้โหนดเว้ยเฮ้ย จะบอกให้ Green Market นะมึง ตรงฝั่งที่จอดรถแม่งทิ้งขวดน้ำกับพลาสติกเพียบ เอานี่ไงกะละแมขึ้นชื่อของภาคใต้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ ดั้งเดิมใบเตยทุเรียนโอเค ลูกโหนดเว้ยลูกโหนด เจ้าตาล โอเค อันนั้นอะไรขนมปั๊ม น้ำสมุนไพร อะไรเนี่ยน้ำเจี๊ยบน้ำส้มน้ำมะพร้าวอันนั้นเป็นครับ หลวงปู่ทวดอ๋อมีหลวงปู่ทวดด้วยมึง ลานกิจกรรม โอเค ช่วยกันลดเลิกพลาสติกนะครับพลาสติก ขนมค่อม โอ้ขนมโคอ่ะ กล้วยอันนี้สุกแล้วเธอก็ขายแล้ว กินได้วันไหนวะ
กินได้เลยกินได้เลย
แต่ถึงกรุงเทพเน่าเลย สุกแน่นอน
มันไม่เน่าเนี่ยไปถึงกรุงเทพอ่ะ
เฮ้ยเรากินแล้วนะเว้ยขนมตาลนะเมื่อกี้ขนมกล้วยอร่อยมาก เราชอบขนมกล้วย แล้วก็ข้าวต้มมัดจิ๋วเนี่ยฮะให้น้องตัวจิ๋วมาขายข้าวต้มมัด ไอติมใต้โหนดนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาประเดิมผมประเดิมปะเนี่ยผมคนแรกปะ เฮ้ยคนแรกนะเว้ย มันเชื่อไหม
ขอถ่ายรูปหน้าร้าน
ถ่ายรูปทำไมอ่ะ
ชิมหมู
เฮ้ย
ใช่นานๆจะได้เห็นตัวจริงแล้วไม่ได้ถ่ายรูปก็เหมือนไม่ได้เจอ
เราตัวปลอมเธอ เอาใส่คนนะครับเอาให้ผมลูกเดียวได้ไหมผมไม่ต้องเอาสามลูกได้ไหม
เออได้
เออ
แต่ลุงตอนนั้นนะ
เราจะอิ่มแล้วมันก็จะไม่ไปต่อแล้ว ลุงหล่อไหมลุงหล่อไหม แล้วก็ผมขอข้าวโพดกับถั่วนะครับ จริงๆนะที่กรุงเทพบางร้านเขาเชื่อมเอง ไอติมกะทิเราได้แล้ว
อร่อยนะ
เห็นไหมเห็นไหม นี่ถ่ายรูปกับดาราที่ใต้โหนดนะ
ดาราเนี่ยถ่ายถ่ายกล้องนี้ด้วยเดี๋ยวเออเออเดี๋ยว
ถ่ายที่กดเลยกดเลยเธอ
เออ
ตะกี้เธอป้ายเออหยุดเลยอ๋อหรอนี่เมี่ยงของพี่เขานะ
หยุดแล้วนะ
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงร้านเมี่ยงคำค่ะ
ชื่ออะไร ปูเหรอปูเมี่ยงค
ใช่หน้าสาวเองนี่นะคนนู้นหน้าสาว
ำมีพริก
เยอะเลย อร่อยจริง
นิดเดียวเอง ถ้าแบบนี้ ไม่ใส่พริกก็ได้
อร่อยนะ
เหรอเหรอ
เมี่ยงคำ
อืม อ๋อข้าวเหนียวกับไก่กอแล้ว ขอบคุณครับ
ได้ได้ได้
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อยจ้ะอร่อยหน้าตาสวยอร่อยชาติก็ไม่อร่อย
ฉันไม่กินในนี้นะ
อันนั้นอะไรอ่ะที่เธอไม่กินอ่ะ
อ่าดอกดาราจ้ะ
ดอกอุ้ยดอกดาราขมเนาะขม
หอมหอมหอม
อืม ไม่ใช่ขม
ไม่ขมไม่ขม
จะดูว่าให้นั้นดาราดีและดีล่า
ไม่ใช่ โอ้น่ากินหลายอย่างเลยอ่ะ น่ากินเกินไปอ่ะเนาะเธอไม่กินไม่ไหวเลยอ่ะ อันนี้คือ ข้าวเหนียวย่างเหรอครับ อะไรนะ
เห็ดหมกมะพร้าวอ่อนค่ะ
เห็ดหมกมะพร้าวเผ็ดมาก
เผ็ดนิดๆค่ะ มันรสชาติแบบใต้
อืมเหรอ
ไม่มีแป้งไม่มีเนื้อไม่ใส่แป้งไม่ใส่เนื้อสัตว์
ครับแต่เผ็ดมาก โอ้น่ากินมากเลยผัดไทยกุ้งสดอ่ะ ขนมหวานลอยแก้วเหรอ อะไรนะอะไร
บอกแม่นั่งกินขนมจีนหมดไปแล้ว
อ๋อไปรับน้ำมาทำไมไม่ต้องดื่มหรอกไม่ต้อง
น้ำใบไผ่น้ำไม้ไผ่อะไรก็โอเคก็ลองดู
วุ่นวายเนาะ
ทำไม เออวันนี้เมื่อกี้กำลังจะซื้อ
ข้าวเหนียวชมพูครับข้าวเหนียวชมพู อะไรนะมึงบอกอะไรนะ
บอกว่ากำลังจะซื้อกินเจ้านี้พอดี
อ๋อเหรอ อืมหอมชมพูชมพูกุหลาบกุหลาบหน่อยก็จะหมักดอกดาราอะไรอย่างงี้มาปะ
ไม่รู้ละ
ได้มาแล้วหนึ่งอัน โอ้ my god อันนี้เห็ดนะเขาบอกไม่ใส่เนื้อสัตว์
เหรอ
อืม
น่าจะเป็นสำหรับคนนะ
ช่างแม่ง โอเคกินละ กินนะ
ยังไม่มีใครอนุญาตเลย
โอ้โห my god น้ำพริกในกะลาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ my god
นี่ต้มเนื้อนะคะ
ตัวอะไรครับเนี่ยตัวอะไร
ลูกเนียงก็อยาก
โอเค
ลูกเนียง ไอ้นี่ลูกเนียงค่ะ
โอเค โอ้น้ำว้าลูกใหญ่มากนาย ให้กอแล้วหน่อยชิมดิ
ไก่ย่างกอแล้ว
โอเคเย็นเจี๊ยบเลย เหนียวดัมเบอรี่ สังหยด
มีแตงกวา
โอ้ตรงนั้นกล้วยตึมเลยอะกล้วยตึมอ่ะ นี่
ตรงนี้มียี่สิบบาท
นี่ นี่เห็ดแครงเฮ้ยมันปูนาว่ะ อะไร
ถ่ายรูปก่อน
อะไร เธอโดนเราถ่ายก่อนเลยนี่ได้มาแล้วเห็นไหม
เซลฟี่ก่อน
ดูสิ ดู
ไม่เดี๋ยวที่ได้รูปก่อน
โอ้หัวเลยยังฟูอยู่เลยไม่ได้ใส่อะไรเลย
หล่อแล้วค่ะ
เอาเมื่อไหร่จะถ่ายเนี่ยเร็วๆ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหนูมือสั้น
โอ้ my god
ผักจิ้มได้เลย
โอ้ยอยากกินมะขามสดมะขามสดอะไรครับข้างในเป็นกุ้งหรือหมู
เอ่อนี่เป็นอกไก่
โอไก่ด้วย โอ้ตายแล้ว
นี่เป็นไตปลาแห้ง
ตายแล
นี่แกง้ไตปลา
ว
อ๋อด้านเดียวกันค่ะ
เอาร้านเดียวกันเหรอเธอ แหม
มันมันมีอะไรในนั้นบ้างครับมีอันนี้เหรอ
มีน้ำกะทิ
หวาน
ลูกโหนดคืออะไรอ่ะ
น้ำตาล
อ๋อตาลนั่นแบบแน่นๆโอ้อันนี้ก็ของชอบ
อันนี้ของชอบผม
อ๋อเนี่ยเหรอที่เหมือนขนมหวานน่ะเหรอ
น้ำแข็งไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ
เออน้ำแข็งน้อยเลยน้ำแข็งน้อย
เพราะว่า
อันนี้
อันนี้กับอันนี้
เฮ้ยนี่อะไรด่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้เจ้าตาล
เจ้าตาลโอ้ my god ของประหลาดประหลาดเพียบเลยครับ
ซื้อกล้วยเยอะอย่าง
เป็นเด็กลิงครับผมเป็นเด็กลิง
ใช่เป็นเด็กลิง
แล้วมีกล้วยน้ำว้าอะไรไม่เอาเหรอตั้งหลายร้าน
ช่างเขาสิช่าง โอเค
ลองชิมดูอร่อยนะ
โอ้ my god
เออเนี่ยเอาไปเป็นตัวอย่าง
อ๋อตรงนี้เป็นฝั่งโซนของละ ขายของละ โอ้อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เราเห็นร้านลายศิลปินญี่ปุ่น
ฉี่ก่อนไหม ซื้อเขียงกลับดีป่ะวะ
ดีแล้วของไม่มีกรุงเทพอ่ะ
เธอ เป็นเขียงไม้อะไรนะครับ ไม้นอน
อ๋อเขาจะระเบิดบอลไปอันนี้จะดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย ขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้ยอิสลามก็ทานได้อ่ะ
ทานได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ต้องกินผัดไทยแล้วเนี่ย
ไม่ไหว
เอาไหมทานข้าวหรือยัง
ทานแล้ว แต่เราอิ่ม
สวัสดีค่ะหกสิบบาทจ้า
โอ้ยน่ากินน่ะ
ค่ะดูก่อนได้เลยค่ะ
น่ากินแต่กินไม่ไหวอ่ะ ป๋าผมกลัวพัดลมปั่นหน้าผมมากเลย
ใช่ใช่หน้า
โธ่ป๋าผมเกือบโดนปั่นหน้าแล้ว
ชิมก่อนได้นะคะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเลยค่ะ
ชอบแต่ท้องไม่ไหวแล้ว โอ้ถ้าเกิดวันนี้คนเขาตั้งใจมากินยำไข่ปลาอดเลยสิ สวัสดีครับ ขอบคุณครับเฮ้ยลอดช่องสิงคโปร์มาให้คนสิงคโปร์กินเยอะๆแน่เลยเนี่ย ฮะ ไม่เป็นไรจ้ะเออมันทำมาจากอะไรเหรอจ๊ะเนี่ย แป้งอย่างเดียวล้วนๆเลยเหรอครับ เหมือนแบบเนี้ยเหรอครับ แล้วมันมีส่วนผสมของผลไม้หรืออะไรมั้งครับ อะไร เอาถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายใหม่ก็ได้นะ ข้าวยำอีกแล้วอ่ะ ข้าวยำแล้วใส่ในห่อใบบัวนี่เหรอครับ
จ้าข้าวแกงเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ อุ้ยขายต้นไม้ด้วย อ๋อ ตรงนั้นโซนกาแฟเหรอ โอ้ my god มันใหญ่มาก นี่ห้องน้ำ วุ่นวายจังเลยมึงอ่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อฝรั่งไม่มีกาแฟเราไปคาเฟ่อีกไหม
เรื่องของมึงไหมอ่ะ
ชื่อชื่อ อ้าวปัมจีปัมจี ปัมจี
อันนี้คืออะไร
ขนมปังจีครับไส้มะพร้าวอ่อน
ไส้มะพร้าว มันจะ อ๋อ เป็นแป้งเหรอครับ ใส่เนยด้วยเหรอ
ใช่ครับ จะลาลาเนยก่อนแล้วก็
ขนมต้ม ข้าว
สนุกไหมครับ
คนจีคนจีคืออะไรเหรอครับ
ขนมคนทีมันจะเหมือนมันจะเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
รู้จักทุกอันเลยยกเว้นอันนี้
นี่คือข้าวโพดคลุกเนยเหรอครับ
ค่ะ
ใส่เนยด้วยเหรอ
ไม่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 ใช่ข้าวโพดคลุกมะพร้าวค่ะ
ครับ นี่คือข้าวโพดคลุกเนยเหรอครับ ค่ะ ตายเลย
น้องก็ถามขนมกุนทีใช่ไหม
ใช่ น้องเขานี่ผมใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
มันทำมาจากใบตีมันทำมาจากใบไม้ที่ขึ้นตามชายทะเล
นี่
ขายเยอะๆเลยค่ะลูกขนม
อ่า
บ๊ายบายนะจ๊ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละที
ใจจ้ะลูก
คนจ่ายตังค์ไปไหนอ่ะ อ้าว
อันนี้เห็ดทอดอันนี้
โอเค
แบบไหนดีคะ
อืมก็หยอดแบบเป็นฟรายเหมือนกรุงเทพ
แบบไหนคะ หวาน
สุดท้ายเราได้แล้วเจ็ดอัน
ค่ะ
เขาจัดอยู่ในไข่ปลาเนี่ยหากินยากมากเลยนะเธอจะจะบอกให้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่นี่น้องเขาบอกว่าไปขายที่กรุงเทพสิพี่
อย่าเลยอย่าให้มันมากินกันที่นี่แหละไอ้พวกคนกรุงเทพอ่ะอย่าไปวุ่นวายกับมัน
อ๋อ อ๋อ นี่หนูหาแพงให้วะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาบ่อยๆเลย
จ้ะ
ระวังมันเอาถุงพลาสติกมาทิ้งนะ
อ๋อจ้ะ
คนกรุงเทพเนี่ยตัวดีนักแหละ
จ้า
อันนี้คือขนมเจาะหู
ใช่ขนม
เจาะหู
ขนมเจาะอูขนมหูลูก
อืมมันเจาะหูแล้วผมไม่เจาะ
อ๋อ
ไม่เห็นหรอ นี่ครับ หยิบมาแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับรู้ไหมครับเนี่ย สิ่งที่ทุเรศที่สุดของมวลมนุษยชาตินอกจากหลอดแล้วก็คืออีนี่แหละครับถุงใส่ตะเกียบ แล้วก็ฉีกกันแล้วก็วางไว้บนโต๊ะนี่แหละครับแล้วก็ปล่อยให้มันปลิวลงแม่น้ำลำคลองคือทุเรศมากครับ มนุษย์ โอ้ my god